สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่น ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟัง ข่าวสารจากทางช่องของเรา ยังไง ผมรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ประกันสังคมเยียวยารอบใหม่ 9,000 บาท เช็คคุณสมบัติไทม์ไลน์การโอนเงิน ประกันสังคมเยียวยารอบใหม่ รับเดือนละ 3,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน สืบเนื่องจากกรณีครม.มีมติจ่ายเงินเยียวยาลูกจ้างประกันสังคมในธุรกิจ SME จำนวน 3,000 บาทต่อคนเป็นเวลา 3 เดือน พร้อมมอบหมายให้กระทรวงแรงงานประสานงานกับกระทรวงการคลังพิจารณายกเว้นภาษีเงินรายได้นิติบุคคลให้กับธุรกิจประกอบการในส่วนของรายได้เงินอุดหนุนดังนี้ รายละเอียดสำคัญโครงการมีดังนี้ 1. คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการเยียวยาผู้ประกอบการธุรกิจ SME ที่เข้าร่วมโครงการเยียวยานายจ้างอุดหนุนการจ้างงานจะต้องเป็นนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคม มีการจ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวนไม่เกิน 200 คน 2. เงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุน รัฐจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อส่งเสริมและรักษาการจ้างงานให้แก่นายจ้างให้กับลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวนไม่เกิน 200 คนในอัตรา 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2564 ถึงเดือนมกราคม 2565 เงินอุดหนุนคำนวณตามยอดจ้างจริงทุกเดือน โดยพิจารณาจากจำนวนลูกจ้างที่นำส่งเงินสมทบประกันสังคม และนายจ้างจะต้องรักษาการจ้างงานไม่ต่ำกว่าร้อยละ 95 ในระหว่างโครงการหากต่ำกว่าร้อยละ 95 จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้น ในกรณีนายจ้างมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น จะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มตามจำนวนการจ้างงานจริงไม่เกินร้อยละ 5 ของลูกจ้างสัญชาติไทย ณ วันเริ่มโครงการ สำหรับไทม์ไลน์วันโอนเงินเยียวยา คาดว่าจะเป็นดังนี้ เดือนที่ 1 วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 เดือนที่ 2 วันที่ 30 ธันวาคม 2564 และเดือนที่ 3 วันที่ 31 มกราคม 2565 อย่างไรก็ตาม มาตรการนี้คาดว่าจะรักษาระดับการจ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยในธุรกิจ SME ที่มีลูกจ้างไม่เกิน 200 คนที่มีสถานประกอบการจำนวน 400,000 กว่าแห่ง และจะสามารถรักษาการจ้างงานลูกจ้างได้จำนวน 5 ล้านกว่าคน